เอาแล้ว เสี่ยแป้งมันบ้านใหญ่โคราช ทุบโต๊ะจองเก้าอี้รัฐมนตรีสองคน บ้านใหญ่เมืองย่าโมเพื่อไทย ประกาศต้องได้สองรัฐมนตรีว่าการ โว สสทุกคนจะเป็นทีมงานเปรียบเสมือนที่จังหวัดสุพรรณบุรี หรือจังหวัดบุรีรัมย์แต่วันนี้ทำได้มากกว่าสองจังหวัดนี้ เกทับได้สสเขตสิบสองคน บัญชีรายชื่อสองคน รวมเป็นสิบสี่คน และก็ยังมีที่อื่นผสมมาอีกรวมแล้วเกือบยี่สิบคน สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดนครราชสีมา พรรคเพื่อไทย ครอบครัวเพื่อไทยโคราช นำโดยนายวีรศักดิ์หวังศุภกิจโกศลหรือกำนันป้อ อดีตรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ และอดีตรัฐมนตรีช่วยคมนาคม บ้านใหญ่คนใหม่ของพรรคเพื่อไทยโคราช หัวหน้าทีมผู้สมัครสสของพรรคเพื่อไทยโคราช ครอบครัวเพื่อไทยโคราช ชูมือประกาศชัยชนะ พร้อมด้วยว่าที่สสระบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย นางสาวสุดาวรรณหวังศุภกิจโกศล และว่าที่สสสิบสองเขตจังหวัดนครราชสีมา รวมทั้งนายประเสริฐจันทระรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ว่าที่สสบัญชีรายชื่อเพื่อไทย รวมทั้งหมด สิบสี่ คน และผู้สมัครอีก สี่ คน ถือเป็นครอบครัวเพื่อไทยโคราช โดยนายวีรศักดิ์หวังศุภกิจโกศลหัวหน้าทีมผู้สมัครสสและทีมงานหาเสียงจนสามารถทำมาได้ สิบสอง คน ชูมือลูกชายลูกสาว หลานครอบครัวหวังศุภกิจโกศล และว่าที่ลูกเขยที่ประสบชัยชนะในการเลือกตั้งประกอบด้วยนางสาวสุดาวรรณหวังศุภกิจโกศลว่าที่สสบัญชีรายชื่อบุตรสาว นายอาทิตย์หวังศุภกิจโกศลบุตรชาย นายนรเศรษฐ์สิริโรจนกุล หลาน นายนิกรโสมกลางลูกเขย นอกจากนี้ยังมีนายพรเทพสิริโรจนกุลหลาน กับนางสาวปียนุชยินดีสุขหลาน นายวีรศักดิ์หวังศุภกิจโกศลกล่าวว่าตนเองก็ยังดูแลลูกหลานเพื่อที่จะให้ช่วยกันทำงานในการผลักดันให้จังหวัดนครราชสีมาไปสู่มหานคร ซึ่งโคราชก็เป็นเมืองหน้าด่าน วันนี้เราทำให้คนโคราชได้รู้ว่าตอนนี้ว่าที่สสพรรคเพื่อไทยโคราชมีมากที่สุดในทุกๆจังหวัดรวม สิบสี่ คนสำหรับที่มีหลายคนอยากจะให้ตนเข้ามาช่วยทำงานต่อนั้นตนคิดว่าตัวเองอายุค่อนข้างมากแล้วการที่จะทำงานต่ออีกตนคิดว่าอยากให้เป็นคนรุ่นใหม่ตอนนี้ลูกๆหลานๆมีแต่อายุน้อยๆน่าจะสารงานต่อดีกว่าตนได้มากมายส่วนตนเองก็จะขออยู่เบื้องหลังไปเรื่อยๆบอกตรงๆว่าความรู้ที่มีอยู่ก็อยากผลักดันให้คนรุ่นใหม่ให้พัฒนาก้าวหน้าต่อไปและเพื่อให้คนโคราชได้รับผลประโยชน์จากพรรคเพื่อไทยของเราเพื่อจะสร้างโคราชให้เป็นมหานครและตนคิดว่าเราทำได้ด้วยเพราะเราได้สสมาตั้งมากมายและตนคิดว่าอาจจะมีรัฐมนตรีว่าการถึงสองคนนายวีรศักดิ์กล่าวว่าตนขอขอบคุณทุกคะแนนเสียงจากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาที่ให้คะแนนมากว่า ห้าถึงหก แสนและอดีตที่ผ่านมายังไม่เคยมีพรรคไหน ทำได้มากกว่า ห้าแสน กว่าคะแนน ปัจจุบันนี้พรรคเพื่อไทยและทีมงานทำได้ ก็ถือว่าประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมาช่วยกันผลักดัน ทำอย่างไรให้สสทุกคนจะเป็นทีมงาน เปรียบเสมือนที่จังหวัดสุพรรณบุรีหรือจังหวัดบุรีรัมย์ แต่วันนี้เราทำได้มากกว่าสองจังหวัดนี้ เพราะเราได้สสเขต สิบสอง คน และบัญชีรายชื่ออีกสองคน รวมเป็น สิบสี่ คน และก็ยังมีที่อื่นผสมมาอีก ตนคิดว่ารวมแล้วเกือบ ยี่สิบ คน ทั้งนี้ในกลุ่มหวังศุภกิจโกศล นายวสวัสดิ์พวงพรศรี หัวหน้าพรรคเพื่อไทยรวมพลัง หลานชายแท้ๆของนางยลดาหวังศุภกิจโกศล นายกอบจนครราชสีมา และมีนางจิตรวรรณหวังศุภกิจโกศล ที่ปรึกษาพรรคเพื่อไทยรวมพลัง ได้ว่าที่สสสองคนที่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นอีกพรรคหนึ่งในการเข้าร่วมรัฐบาล ซึ่งมีพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอยู่ในขณะนี้